ขายของใน ไอ จี ไม่ได้เพราะคุณทำสิ่งสิ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่มาดูโค้ชแอ้ในคลิปคลิปนี้โค้ชแอ้เชื่อว่าหลายๆคนเนาะที่มาดูในคลิปคลิปนี้เนาะอาจจะมีปัญหาเรื่องการขายของบน ไอ จี นะคะ หรือมีปัญหาว่าเนี่ยโพสต์ไปแล้วทำหน้าร้านไปแล้วแล้วร้านเงียบถูกปิดกั้น มีปัญหาเรื่องการขายของนะคะใน ไอ จี คือหลายๆคนเนี่ย ที่โค้ชแอ้เนี่ยได้ไปเอ่อ private มานะคะ ส่วนมากเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยที่โค้ชแอ้เจอมากๆเลยเนี่ยที่ทุกคนมีปัญหาว่าทำไมขายของไม่ได้ หรือมีปัญหาว่าเนี่ยทำแล้วไม่ไม่เห็นปังสักที เห็นคนอื่นเขาขายของใน ไอ จี เขาขายได้นะคะ เคล็ดลับที่โค้ชแอ้นะจะมาแบ่งปันทั้งหมด สาม ข้อนะที่ทุกคนที่โค้ชแอ้เห็นเนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยที่ของคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่วันนี้มีปัญหาในการขายของนะใน ไอ จี เนี่ยส่วนมากจะเจอแบบนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวโค้ชแอ้นะจะแชร์สไลด์ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ พร้อมวิธีการแก้ไขแบบเบื้องต้นนะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูโค้ชแอ้วันนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืม กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับโค้ชแอ้ด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ โค้ชแอ้จะบอกว่าโค้ชแอ้เดี๋ยวจะทำนะเป็น episode เนาะของการนะ สร้างหน้าร้านเนาะคือโค้ชแอ้จะเริ่มจากการที่สอนทุกคนเลยตั้งแต่ปั้น ไอ จี เลยก็คือจะมีสอนแต่งรูปสอนเอ่อทำธีมอ่าสอนการทำ bio รวมถึงการยิงแอดนะ ให้ทุกคนนะคะกดติดตามไว้เนาะโค้ชแอ้จะทำเป็นเอ่อ episode ให้กับทุกๆคนนะให้ติดตามคลิปไว้นะเดี๋ยวโค้ชแอ้จะทำลิงก์ให้นะคะก็คือจะทยอยนะแบ่งเป็นคลิปคลิปให้นะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวทำคลิปยาวเกินไปเนี่ยเดี๋ยวบางทีเนี่ยคนจะแบบว่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะทยอยทยอยนะแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องของโครงสร้างก่อนว่าคนส่วนมากเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องการขายของใน ไอ จี เนี่ยที่ทำไม่ได้เลยเนี่ยที่ติดปัญหากันมากๆเลยนะคะที่โค้ชแอ้ไปดูนะแล้วก็แบบ มากกว่า สามสิบ แบรนด์นะที่โค้ชแอ้ได้ไป consult เนี่ยที่เห็นเลยนะคะอันดับแรกเนาะ ก็คือ หลายๆคนเนี่ยจะชอบคิดว่ามาทำ ไอ จี เนี่ยก็คือมาโพสต์ขายใช่ไหมทุกคนจะคิดว่าทำเหมือน Facebook ทำเหมือน Shopee ทำเหมือน Lazada อย่างนี้ใช่ไหมคะอารมณ์ของคนเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดเลยก็คือจะคิดว่าโพสต์โพสต์ขายไปเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อใช่ทุกคน มันจะเป็นเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วที่ ไอ จี คนเพิ่งมาทำถ้าคุณโดดเด่นนะคุณเป็นคนที่มา มาก่อนคนอื่นเนี่ยแล้วร้านของคุณเนี่ย เป็นร้านที่แบบทำมานานแล้วเนี่ยโค้ชแอ้ไม่เถียงเลยว่าคุณเนี่ยมาโพสต์ขายอย่างเดียวคุณรอดแน่นอนทุกคนแต่เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะถึงแม้บางคนนะมีเงินยิงแอดนะทุกคนแต่กำไรก็ไม่เหลือ โค้ชแอ้เจอมาหมดเลยว่าทำไมเนี่ยคนที่โพสต์ขายอย่างเดียวเนี่ยแล้วมันไม่ปังใช่ไหมคะ คุณทำตัวเองให้เป็นแคตตาล็อกไง คือทุกคนรู้ไหมว่าการที่คนเนี่ยใน ไอ จี เนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเสพนะทุกคน เขาไม่ได้ต้องการจะมาซื้อ เหมือนวันนี้ถ้าคุณเนี่ย เข้ามาใน ไอ จี คุณต้องมาเสพความ entertain ใช่ไหมอ่ะอาจจะมาติดตามดาราคนนี้ เพราะส่วนมากดาราหรือซูเปอร์สตาร์หรือใครก็ตามเนี่ยที่เป็นเซเลบเนี่ยเขาจะใช้ ไอ จี เป็นหลักใช่ไหม เราจะชอบมาดูเขาเหมือนจริต อย่างเช่น ถ้าคุณชอบร้านร้านในร้านหนึ่งเนี่ย คุณจะดูจริตของแม่ค้า ไม่มีทางที่วันนี้คุณเข้า ไอ จี มาเพื่อจะมาซื้อของ ถ้าคุณจะมาซื้อของคุณจะไป Shopee Lazada แต่สิ่งที่โค้ชแอ้เห็นส่วนมากเลยก็คือคุณโพสต์ขายของ ทำตัวเองเป็นแคตตาล็อก ทำตัวเองเป็นแคตตาล็อกเคลื่อนที่ เพราะว่าอะไร คือ ดูแบบว่า เฮ้ย นี่คือขายไม่ได้แน่นอน โค้ชแอ้ดูแล้วแบบขายไม่ได้แน่นอน บางคนก็ฟัง บางคนก็แบบพอโค้ชแอ้แนะนำไปอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่เชื่อ แต่จริงๆเนี่ย คุณน่ะ ถ้าคุณโพสต์แค่ขายของเนี่ย ไม่มีคนซื้อของคุณแน่นอน อ่า แล้ววันนี้ทางแก้ของคุณนะคะ ก็คือ วันนี้เราแค่ต้องการรู้ว่าสินค้าของเรา อ่ะ อย่างเช่น อันนี้คือถ้าใครไม่มีไอเดียนะ อุ๊ย วันนี้ไม่ใช่ศิลปินอะแบบไม่ได้เก่งเรื่องกราฟิก ให้ทุกคนมาดูไอเดียใน Pinterest นะทุกคน สังเกตเลย ร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ของที่ต่างประเทศที่เขาขายดีๆนะคะ คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาเคล็ดลับของเมืองนอกอะเขาเขามาดูเลยเนี่ย อย่างเงี้ย พวกเนี้ย คือเขาอะไม่มีแบบโพสต์ขายโพสต์ขายน้อยมาก คือเขาทำให้คนเนี่ยที่เข้ามาเสพเขาเนี่ย มันมีจริตทุกคน ยิ่งเป็นเสื้อผ้า คือหลังๆ หลังๆมาโค้ชแอ้มีแบรนด์ที่มาติดต่อโค้ชแอ้เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ สิ่งที่โค้ชแอ้อยากจะแนะนำก็คือ เนี่ย คุณต้องทำหน้าร้านของคุณให้ดูแพงก่อนทุกคน ก่อนที่คุณจะยิงแอด ก่อนที่คุณจะขายของ คุณต้องสร้างหน้าร้าน สร้างอารมณ์ลูกค้าของคุณก่อน วันนี้เหมือนคุณ คุณต้องย้อนมองดูตัวเองก่อนว่าหน้าร้านของคุณน่ะดูแพงหรือเปล่า คุณทำตัวเองเป็นไฮแบรนด์หรือเปล่า หรือคุณทำตัวเองเป็นตลาดนัด ถ้าเป็นตลาดนัดเขาก็ไป Shopee Lazada เขาก็ไม่มา ไอ จี ไอ จี เนี่ยคือโค้ชแอดเชื่อว่าคนที่มา ไอ จี เนี่ยจะเป็นคนที่ต้องการที่จะขายแพงกว่า Shopee Lazada ถ้าคุณอยากจะทำแพง คุณต้องมีคุณค่า คุณต้องทำตัวเองให้ดูแพง อันนี้คือโค้ชแอพูดตรงๆ คือเห็นหลายๆคนมาถามโค้ชแอเยอะมากเลย คือโค้ชแอก็จะทำคลิปมาตอบให้กับทุกคน คุณต้องทำตัวเองให้ดูแพงก่อน ซึ่งตอนแรก ไอ จี ของโค้ชแอก็ไม่ได้ดูแพง ไม่ใช่ว่าโค้ชแอเก่งมาก่อน โค้ชแอก็เคยเป็นเหมือนทุกคน ที่พูดได้เพราะว่าโค้ชแอทำแล้วก็ปรับ คืออาจจะไม่ได้ดีที่สุดใน The Best แต่ว่าโค้ชแอ้รู้สึกว่าเออพอปรับแล้วมันดีขึ้น เดี๋ยวโค้ชแอ้จะเอา ไอ จี ของโค้ชแอ้ให้ทุกคนดู คือวันนี้สิ่งที่เราต้องทำเลยนะ คือเหมือนวันนี้หน้าร้านของคุณก็เหมือนนามบัตร ไอ จี ของคุณเนี่ยก็เหมือนนามบัตร คนจะซื้อคุณไม่ซื้อคุณ เขาก็จะดูจาก ไอ จี ของคุณ แล้วเทคนิคที่วันนี้โค้ชแอ้บอกเลย คุณมีแบรนด์ คุณทำเสื้อผ้าแบรนด์ไหน คุณทำสินค้าอะไร คุณมาที่ Pinterest หมดเลยทุกคน เนี่ยเห็นไหม สังเกต เขาไม่ได้ขาย เขาอาจจะขาย เขาจะขายผ่านอะไร คนใน ไอ จี เขาจะขายผ่านในตัว ไบโอ ใช่ไหมคะ ถ้าคนสนใจเขาจะทักมา เขาจะไม่มาขายหน้าเนี่ย ดูรกๆอย่างเงี้ย ไม่มี ไม่มีขายหน้ารกๆ แต่คุณสามารถขายได้ ขายแบบไหน ขายแบบว่าทำเป็นอัลบั้ม แล้วเอา เอาราคาของคุณอะ เอา เอาคอสของคุณอะไปอยู่ นี่ เดี๋ยวโค้ชแอ้เอา ไอ จี ของโค้ชแอ้ให้ดู ถ้าวันนี้คนที่มาขายของอยากขายดี อยากขายได้ อยากมีลูกค้าบน ไอ จี สิ่งที่เราต้องทำเลยอะทุกคน คือโค้ชแอ้ขอพูดตรงๆนะ เพราะว่าโค้ชแอ้อยากจะให้ทุกคนที่มาติดตามโค้ชแอ้ไม่มาเสียเวลา เนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเลย เนี่ย ตอนแรกทุกคน ไอ จี โค้ชแอ้ก็ไม่ได้ดูแบบดูดีนะ คือโค้ชแอ้ก็ไม่ได้เก่งเรื่องการทำกราฟิก แต่ก็แรกๆก็แบบดูเนี่ย จริงๆเนี่ยโค้ชแอ้ก็สามารถลบได้นะทุกคนเห็นไหม ดูแบบอะไรเนี่ย ไอ จี เป็น ไอ จี โค้ชจริงเหรอ เป็น ไอ จี สอนอะไรกันแน่ นู่นนี่นั่น ไม่มีการวางแผน ไม่ได้มีธีม ไม่ได้มีสี สิ่งที่คุณต้องทำ ต้องวางแผนเลยก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณมาให้อะไรคน คอนเทนต์คุณให้ประโยชน์ไหม ไม่ใช่คุณมาขายอย่างเดียว ถึงแม้คุณเป็นขายคุณมาขายของ คุณไม่ได้มาเป็นโค้ชครูแบบโค้ชแอ้ คุณก็ต้องให้คนให้เหมือนอารมณ์คนอ่ะ คุณต้องทำให้คนเห็นคุณ เนี่ย วันๆเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณดู ดู Pinterest อย่างเดียวทุกคน เนี่ย อันนี้เขามาขาย แล้วอันนี้เขาก็สามารถแฮชแท็กได้ เขาก็จะแบบเนี่ย เดี๋ยวคนพอมาซื้อเขาก็มาติดตามคุณแบบเนี้ย โค้ชแอ้ก็เป็นแบบนั้น โค้ชแอ้จะไม่ชอบร้านที่มาขายแรงๆ มาขายแบบอย่างเงี้ย คุณต้องมีธีมมีสี วันนี้คุณแค่ต้องทำร้านของคุณให้ดูแบบดูแพงอ่ะทุกคน เนี่ย อย่างเงี้ย เออ ก็ดูน่าซื้อ อย่างน้อยนะ คนเขาจะมากดติดตามคุณ คุณได้เพิ่ม engagement ถ้าวันนี้คุณขายตุ้มหู ขายเครื่องประดับ โค้ชคะจะทำยังไงเนี่ย มาดูใน Pinterest เลยทุกคน ไอเดียเยอะมากๆ เนี่ย เห็นไหม เขาทำ แต่โค้ชแอ้จะบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่โค้ชแอ้ดู ไอ จี มาส่วนมาก ไอ จี รกมากทุกคน ไอ จี แบบดูแบบงงๆ ดูแบบว่าแบบมาแบบตัวหนังสือเต็มไปหมดเลยขายของเยอะมากนู่นนี่นั่นไม่ได้มีการทำ grid ไม่ได้ทำคุณต้องทำ grid นะ อย่างน้อยคุณต้องทำ grid หกช่อง คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเนี่ยมาให้ประโยชน์คนยังไง คุณต้องทำให้คนดูคือต้องสร้างอารมณ์ทุกคน ไอ จี คือแกลเลอรี่ คุณต้องสร้างแกลเลอรี่ของคุณ คุณต้องสร้างร้านของคุณให้แพงก่อนทุกคน คืออันเนี้ยคือเป็น mindset อันดับแรกนะ ที่คุณจะขายของ คุณขายไม่ได้ เพราะว่าร้านคุณรก คุณขายไม่ได้เพราะคุณไม่ได้สร้างตัวตน คุณไม่ได้ดูแตกต่าง คุณดูเหมือนตลาดนัดหรือเปล่า นี่ อันนี้คือโค้ชแอ้ขอขอพูดตรงๆนะทุกคน เพราะว่าโค้ชโค้ชแอ้ private นักเรียนก็จะประมาณนี้แหละ คือดูปุ๊บรู้เลยว่ายังไม่โดน ยังไม่สื่อ ยังไม่ใช่ คุณแค่ต้องปรับทุกคน ถ้าวันนี้คุณน่ะบอกว่าโค้ชแบบไม่ได้มีไอเดีย ไม่ได้เก่ง ไม่ได้นู่นนี่นี่นะทุกคน ซื้อธีมมาเลย มันมีร้านขายธีมเยอะแยะทุกคน แล้วคุณก็เอารูปของคุณมาใส่ คุณแค่ทำรูปของคุณให้สวย วางแผน เครื่องมือ อ่ะ อย่างเช่น ใครที่มีกำลังหน่อยก็สามารถไปใช้ Preview App ใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้ Preview App ตัวนี้อ่ะ Preview App อันนี้นะคะ ก็คือนี่นี่อารมณ์ประมาณนี้ ก็คือมันจะเป็นตัวช่วยวางแผน ถ้าวันนี้เราเป็นมือใหม่ อ่ะ เราเป็นมือใหม่อย่างเงี้ย เราสามารถเอามาวางแผนได้ แล้วก็มันสามารถลิงก์กับตัว Canva ของคุณได้ วันนี้คุณต้องเป็นศิลปินนะทุกคน ถ้าคุณจะมาขายของใน ไอ จี คุณต้องมีความแบบโดดเด่นเป็นศิลปิน มี Art Gallery ของคุณ อ่ะ คุณต้อง คุณต้องทำตรงนี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็มาบ่นว่าขายไม่ได้เนี่ย อันนี้คือพูดตรงๆ เพราะว่าคุณไม่ได้ทำหน้าร้านของคุณให้ดูแพงไงทุกคน คือคนใน ไอ จี เนี่ย จริตของคนใน ไอ จี ก็คือชอบส่อง คุณต้องทำให้คนที่มาส่อง ไอ จี ของคุณเนี่ย ทำให้เขารู้สึกว่าร้านคุณดูแพง อย่างน้อยเขามากดติดตามคุณก่อน เขาจะไม่ซื้อทันทีเลยนะ ถ้าเขาไม่ได้ต้องการจริงๆ คนเนี่ยจะซื้อของใน ไอ จี เนี่ยเลยเนี่ย เพราะว่าหนึ่งของคุณถูก ของคุณต้องถูกจริงๆ สอง ร้านคุณเนี่ยแบบโคตรสวยเลยอะ ร้านคุณต้องดูแบบเฮ้ยห้ามใจไว้ไม่ได้น่ะ คือถ้าสมมติเนี่ยวันนี้คุณน่ะจะทำร้านของคุณเนี่ย คุณต้องทำให้เป็นเหมือนแบรนด์เนมนะ คุณต้องทำร้านของคุณให้ดูแพง โค้ชแอ้ของ ไอ จี ของโค้ชแอ้ก็เริ่มปรับทุกคน ตอนแรกก็ทำแบบดูงงๆ ก็เอาแบบวิธีการอื่น ตอนแรกโค้ชแอ้แบบคิดว่าแบบนี้ work แต่จริงๆอ่ะแบบเราต้องทำให้เป็นแบบ grid แล้วก็มีสีที่เป็นตัวตนของเราต้องทำเป็นแบบสามช่องทุกคนต้องทำเป็นแบบหกเนี่ย เวลาโค้ชแอ้จะวางแผนอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะมีทำเป็นแบบ ไอ จี แบบเนี้ย แล้วก็ทำแบบว่าสลับกับตัว Reels คุณต้องใช้ Reels ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะ Reels เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเขามาติดตามคุณ คนจะคนจะซื้อของของคุณเนี่ย เพราะว่าอะไร Reels เนี่ยมันเป็นการแบบเปิดการมองเห็นทุกคน เนี่ย อันเนี้ยโค้ชแอ้เนี่ยมาทำ Reel อย่างเงี้ย คือแบบ ถ้าวันนี้คุณอยากจะให้คนเห็น คนใหม่ๆเห็นคุณ คุณอยากให้ให้ ไอ จี ของคุณโต คุณต้องทำ Reel เพราะว่า Reels เนี่ยมันเป็นทำให้คนเนี่ยเขาเข้ามาติดตามคุณ อันเนี้ยตอนแรกเนี่ย อันเนี้ย เห็นไหม อันนี้แหละ คือจะทำให้คนอ่ะเขาเข้ามาติดตามคุณ เพราะว่าเขา Reels ตัว Reel เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบว่าเป็นเพลง แล้วก็ทำให้คนแบบว่า หรือวันนี้คุณอาจจะทำเป็นแบบว่าใส่เพลง แล้วก็คุณแบบมาแพ็คของนู่นนี่นั่น ว่าเฮ้ยคุณส่งของจริงอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลักการหลายอย่างในการทำ Reel นะคะทุกคน อ่ะ คุณต้องวางแผน ถ้าคุณจะมาทำใน ไอ จี นะทุกคน โค้ชแอ้บอกเลย ถัดมา โอเค ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง คนส่วนมากที่จะทำ ส่วนมากก็คือเนี่ยที่โค้ชแอ้บอกทุกคนไปก็คือข้อสอง ก็คือส่วนมากเนี่ยจะทำร้านของตัวเองเนี่ยแบบว่าทำตามใจฉัน วันนี้ฉันอยากจะโพสต์ยังไงก็โพสต์ วันนี้ฉันอยากจะทำคอนเทนต์ยังไงฉันก็จะทำตามอารมณ์ตามจริตของฉัน แล้วมันจะทำไง มันก็ดูรกสิทุกคน ถ้าวันนี้คุณไม่อยากทำ ไอ จี ของคุณให้ดูรกนะ คุณต้องทำให้คนเห็นคุณ แล้วก็ดูแพง ก่อนที่คุณจะไปยิงแอด ก่อนที่คุณจะไปขายของ คุณต้องทำเนี่ย ไอ จี ของคุณเนี่ย หน้า ไอ จี ของคุณเนี่ย ให้ดูแบบ เอ้ย คนดูแล้วรู้สึกว้าวอ่ะ คนดูแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย มันใช่นะ มันมีธีม มันมีสี แบบเนี้ยที่โค้ชแอ้ทำเนี่ย โค้ชแอ้ก็ทำขนาดเป็นสายโค้ชครู โค้ชแอ้ก็ยังต้องทำธีม ทำสี ให้มันเข้ากับตัวเอง ให้มันเป็นตัวเอง เป็นจริตกับตัวเอง ว่าตัวเองเป็นสไตล์ไหน เพื่ออะไร จะได้เพิ่มผู้ติดตามทุกคน วันนี้คือคนใน ไอ จี เนี่ยแบบเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนเร็วมาก นู่นนี่นั่น สิ่งที่เราต้องทำก็คือคุณต้องทำให้คนเขาอยากจะมาติดตามคุณ คุณต้องทำตัวเองเป็น เอ่อ ศิลปิน เป็นแกลเลอเรีย แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ นักแบ่งปันด้วยนะทุกคน คุณต้องให้คอนเทนต์ที่ใช่สำหรับคนที่ใช่นะคะ วันนี้ไม่มีทางที่คุณจะได้ทุกคนในตลาด ถ้าวันนี้คุณมาขายเสื้อผ้า คุณมาขาย เอ่อ ครีม คุณต้องเป็นเสื้อผ้าเฉพาะวัยไปเลย วันนี้คุณทำสินค้าอะไรอยู่ให้คุณขีดเส้นใต้ตรงกลางเลยนะ for ขายเสื้อผ้าสำหรับคนอ้วน ขายเสื้อผ้าสำหรับคนน้ำหนัก ไซส์มินิ นู่นนี่นั่น คือคุณต้องมา for เท่านั้น ไม่ใช่แบบมาเพื่อแบบได้ทุกคนในตลาด ใน ไอ จี ก็เหมือนกัน เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่า คนใน ไอ จี เขาต้องการอะไรจากคุณ เหมือนตอนแรกโค้ชแอ้ก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตอนแรกโค้ชแอ้เนี่ยคือทำใน YouTube ใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มต้นการทำ ไอ จี สอนยิงแอด แต่พอทำไปสักพักก็เริ่มรู้ว่าเรื่องการปิดการขายคนใน ไอ จี เนี่ยขาดอยู่ โค้ชแอ้ก็เริ่มเปลี่ยนมาจากการสอนเรื่องเนี่ยการปิดการขายการขายของใน ไอ จี แต่การปิดการขายใน ไอ จี เนี่ยมันก็จะมี step ที่โค้ชแอ้บอกว่าสุดท้ายคุณต้องทำหน้าร้านของคุณให้สวยก่อนอ่ะเดี๋ยว episode ถัดไปเดี๋ยวโค้ชแอ้จะมาสอนนะในตัว Canva นะทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้นะอ่ะพอเรารู้เทคนิคแล้วเรารู้วิธีการแล้วนะคะ ถัดมาข้อสามก็คือส่วนมากเนี่ยคนเนี่ยจะชอบทำคอนเทนต์ที่ตัวเองอยากโพสต์อะอยากจะโชว์แบบคือตอนแรกโค้ชแอ้ก็เป็นตอนที่โค้ชแอ้ทำ ไอ จี แรกๆทำทำคอนเทนต์แรกๆคืออยากสอนอะไรที่ตัวเองอยากสอนอะแบบว่าไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่คนเวลาในทุกๆครั้งที่เราโพสต์ในทุกๆครั้งที่เราอะทำคลิปเราต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าคนดูได้อะไรจากเราถ้าคนดูเขาไม่ได้อะไรจากเราคุณอย่าทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราอยากโพสต์เรื่องส่วนตัวคุณก็ไปโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวของคุณแต่ถ้าวันนี้คุณมาขายของคุณมาคุณมาอ่าทำธุรกิจบน ไอ จี คุณต้องทำคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าแก่ผู้คนให้คุณค่ากับคนที่เป็นฐานแฟนคุณอย่าโพสต์อะไรที่คุณอยากโพสต์อย่างเดียวโดยที่ไม่วางแผนทุกคนโค้ชแอ้เจอเยอะมากๆเลยคนส่วนมากไม่เคยวางแผนหรอกวันนี้อยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์ตอนแรกโค้ชแอ้ก็เป็นคือเราไม่ได้ดูธีมของเราอะเราไม่รู้ไม่ได้วางแผนว่าอาทิตย์นี้เราจะโพสต์เรื่องอะไรอาทิตย์นี้เราจะทำเรื่องอะไรเราจะทำคลิปเรื่องอะไรเราต้องวางแผนนะทุกคนคุณต้องรู้ว่าในในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างนะคะโอเคโค้ชแอ้อยากจะฝากทุกคนไว้นะคะวันนี้มาแบบสั้นๆเนาะก็คือสามข้อที่ต้องห้ามเลยนะทุกคนอย่าทำนะคะในช่องของคุณก็คือโพสต์ขายอย่างเดียวทำตัวเองเป็นแคตตาล็อกทุกคนคุณไม่ขายขายไม่ได้แน่นอนอันนี้คือโค้ชแอ้บอกเลยถ้าเขาอยากจะมาเพื่อมา ไอ จี เพื่อมาซื้อของเขาก็ไปพวกแพลตฟอร์มอื่น Shopee Lazada แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะขายได้คุณต้องทำให้คุณ ไอ จี ของคุณเป็น art art gallery ทุกคนคุณต้องเป็นศิลปินคุณต้องมีธีมคุณต้องมีสีคุณต้องทำคอนเทนต์ให้ดูแพงต้องทำหน้าร้านของคุณให้แพงเท่านั้นถ้าคุณอยากขายของแพงคุณต้องลงทุนกับหน้าร้านให้ของคุณให้แพงโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะโค้ชแอ้จะมาสอนวิธีการเลือกธีมเลือกสีรวมถึงการทำ Canva นะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสวัสดีค่ะ